ผมยาวแล้วนะ ไปตัดผมกันเถอะ โอเค วันนี้เราจะมาตัดผมกันนะครับ เป็นทรง เป็นทรงแบบนิดเดียว เป็นทรงแบบนิดเดียว เราจะเริ่มด้วย เบอร์สองก่อน
เบอร์ว่ารักแขกก็แบบว่ารักเธอ
อืม
กันหมา
โง่ไหม
ผมเริ่มด้วยรองหวีเบอร์สองนะครับ ใช้แบตเตอเลี่ยน ซึ่งทรงนี้เนี่ยเขาไม่อยากให้มันไถขึ้นไปสูงนัก เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มจากตีนผมขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งนิ้ว แล้วก็สะบัดข้อมือออกนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับมือใหม่อย่างผม คือผมต้องค่อยๆทำอย่างระมัดระวังครับ แต่
ก็บ้านเราไม่มีกระจกใหญ่เนาะ
อุ้ยเจ็บ
รองเท้า
เราต้องกะแนวเส้นผมให้ดีนะครับ ว่าความสูงที่เราต้องการมันอยู่ตรงไหน พยายามอย่าที่จะไถให้มันเกินจากเส้นนั้นขึ้นไป
ไปตัดใหม่
อ๋อซื้อกรรไกรด้วยเหรอ
โอ้ยครบชุด
ครบพี่
โอ้ยเจ๋งว่ะ
หลังจากที่เราใช้เบอร์สองไปรอบๆศีรษะแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นรองหวีเบอร์หนึ่งแทน โดยที่ช่วงการสะบัดข้อมือของเราเนี่ยเบอร์หนึ่งมันก็จะต้องต่ำกว่าเบอร์สองลงมานิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ไล่กันสวยงาม ข้อที่อยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งคือการเลือกซื้อแบตเตอเลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบตเตอเลี่ยนที่ปรับหัวได้ครึ่งระดับ อันนี้ยิ่งดีเลยนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการใช้แบตเตอเลี่ยนโดยที่ไม่มีรองหวีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับการกันตีนผม ซึ่งก็ต้องไล่ระดับให้สวยงามเช่นเดียวกันครับ การกันบริเวณหลังหูก็ต้องจับใบหูลงมานะครับ ค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆ
เสร็จแล้วเหรอ
เหลือแต่ซอย
อ่ะอ่ะ
นี่
ซอยใช้อะไรอ่ะ
ข้างนี้ไม่ขาด
กันไกร
เฮ้ย
เมื่อเราไล่ระดับด้วยแบตเตอเลี่ยนด้านล่างเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็จะใช้กรรไกรซอยนะครับ โดยจุดที่เราจะเริ่มซอย จะเป็นจุดที่เรา กำหนดเอาไว้ตอนแรกจาก รองหวีเบอร์สอง การย้ำกรรไกรซอยตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ อย่าไปย้ำจุดเดียวกันหลายๆครั้ง เพราะว่ามันจะแหว่ง จริงๆการตัดผมเองที่บ้าน ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ ผมใช้การศึกษาเองจากใน YouTube ลองเปิดดูนะครับ มีวิธีการจับแบตเตอเลี่ยน วิธีการใช้กรรไกรซอย วิธีการทำทรงต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ แบตเตอเลี่ยนที่ผมใช้ก็ซื้อมาจากร้านที่ชื่อว่าต้าบาร์เบอร์ช็อปนะครับ ลองไป search ดูใน YouTube ดูครับ เขาลับคมมาให้ด้วยนะครับ ทำให้งานง่ายขึ้นเยอะเลย ข้างบนไม่เอาเลยเหรอ ไอ้เส้นที่มันแหลมๆออกมาก่อน แล้วก็เสร็จแล้ว เส้นไหนที่แหลมๆก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเก็บงานแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรตัดผมนี่แหละ ตัดผมที่มันยาวทิ่มลงมาข้างล่างออก ก็ต้องค่อยๆสังเกตดูนะครับ แล้วก็ใช้หวีหวีผมลงมา แล้วดูว่ามันมีเส้นไหนที่มันยังยาวมาอยู่ก็ค่อยๆเล็มออกนะครับ เกาผม อีกเทคนิคหนึ่งที่ช่างตัดผมเขาใช้นะครับ คือการเอาแบตเตอเลี่ยนเกาผม เป็นการคว่ำแบตเตอเลี่ยนลงนะครับ แล้วค่อยๆลูบ ลูบไปตามแนวผมที่เราตัดเอาไว้นะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง อย่าลงแรงลงไปเยอะนะครับ เสร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
แล้ว อ่าดูนะครับ เป็นแบบประมาณนี้ใกล้ๆ
ในแบบก็หล่อมากนะคะ
อันนี้เป็นทรงประมาณ ไม่ได้ ไม่ได้เอาข้างบนออกนะ
เออ
โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ